นี่แหละครับน้าราญ ให้ทายกันเล่นๆนะครับอายุสำราญศักดิ์เท่าไหร่
เอาละครับ
อายุเท่าไหร่16
66
อายุ 66อายุ66ถ้าเกิดผมอายุ66น่าจะเล่นดินเล่นทรายอยู่แต่ว่าสำราญศักดิ์ยังแบบเฟี้ยวฟ้าวอยู่เลยนะฮะ
ท่านนี้ฟังเป็น16 จะไหว้ครูไหม หรือจะเอาเลย
เอาเลยไหว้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 ต้องไหว้ต้องไหว้
ถ้าเอาไหว้ครู ไหว้นะเอาไหว้ไหว้ หาว่าชกไม่ไหว้ครูไม่ใช่มวยไทย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ปีไหว้ครูเตรียมลูกปีไหว้ครูคิดเร็วๆปีไหว้ครูเครื่องเสียงคิดเร็วๆลูกฟังไปด้วยคิดไปด้วย
ถือว่าเวลาก็ไม่สามารถทำอะไรพี่ทั้งสองคนได้เลยนะครับ
เชิญปีกองไหว้ครู
ยังดูแล ร่างกายอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ
เปิดเลยเปิดเลย ท่านผู้ชมครับ ไม่เปิดบอกช่วยอธิบายนิดนึง
ครับผม เนี่ยครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถือว่าประสบความสำเร็จบนเวทีผืนผ้าใบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่วางตัวสมถะ นี่มีภรรยาเป็นระดับสารวัตร
มีคนถามว่าจัดคันนี้ใครจัดมาใครจัดมา
และนายตำ ก็ขอบ ประธานดิ่งคลองสวนพลูนะครับ
ของความสบุรีสอด
นายกสมาคม มวยไทยนายขนมต้ม
ครับผม
นะครับ
แล้วก็เป็นอดีตนักชกเมื่อก่อนอยู่ปราจีนบุรีครับ พันเลิศน้อยวงมณีถือว่าระดับประเทศ
ครับ
ได้เป็นคนจัดมานะครับประธานดิ่งนะเป็นนายกสมาคมกีฬาขนมต้มนะ
นี่ครับในวัย
จัดมา
66 ปีนะครับของสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์
ครับอ้าวเสร็จแล้ว
เจ้าของฉายาไอ้หมัดสากเหล็กทำไมไหว้ครูสั้นจังล่ะครับ
มันช้าไม่ได้เดี๋ยวลุกรอ
ขอไหว้ครูแบบสกัดเพชรยินดีได้ไหมครับ
ครับผม นี่แซมสันครับเสร็จเรียบร้อยขอเสียงปรบมือ
ความหนุ่มความสดอยู่ที่แซมสันนะครับประสบการณ์อยู่ที่สำราญศักดิ์ พี่น้องแขกผู้เกียรติชอบใครนะครับ
ยกเดียว ยกเดียวพอ
เอา5 ยกไปเลยดีกว่าไหม
เชิญครับปี ดีมากแก้เกมดีมากปีชกปีลูกฉลาดมากลูกปี
ก็ยังคงทรงเดิมเลยนะครับสำราญศักดิ์นี่ต่อยกับใครไม่เคยถอยหลังนะครับและแซมสันเองก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดในยุคนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหวันลุมพินีนี่ได้โบนัสทุกวันศุกร์นะครับ
แรง แรงแรงสิแรงแรงเล่นแรงแรงดิ
แรงครับไม่หย่อแยะครับไม่หย่อแยะไม่หย่อแยะ
ต่อยแบบมวยวันน่ะ
ไม่หย่อแยะไม่หย่อแยะ
สำราญศักดิ์ต่อยแรงๆเลย
แรงๆครับ
เตะแรงต่อยแรง
ไม่หย่อแยะอายเด็กครับไม่หย่อแยะครับอายเด็กครับ
กรรมการอย่าบังครับกรรมการอย่าบัง แรงๆเลยแรงๆเลย
ต่อยหนักๆครับต่อยหนักๆต่อยหนักๆครับ รถพยาบาลเตรียมพร้อมอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง ต่อยซ้ายลำตัวครับแซมสัน
ต่อยแรงดิ ต่อยแรง
โอ้โหผลักแรงโคตรผลักแรง
ชนะครับกลับไปสาม
เตะขวาครับสำราญศักดิ์ไม่ได้ต่อยหมัดอย่างเดียวนะฮะเตะด้วย
อะไร
เอาจริงครับเอาจริงเอาจริงเพิ่ม
ต่อยจริงดิ
เอาจริงนิดหน่อย
แรงเตะแรง
ให้เตะลำตัวครับไม่ใช่ก้านคอครับ
เตะ แรงแรงเลย
เอา พวกเรายุคน
แรงแรง
เรามาคนแก่ให้ตีกันครับมาช่วยกันยุช่วยกันยุ แกบ้ายออยู่แล้วทั้งคู่
อ้าว
ขา
พอแล้วเดี๋ยวจะไป
ตะคิวรับประทาน ตะคิวประทาน
เอาชูมือไปชูมือหน่อยไปชูมือไปชูมือเสมอกันหน่อย
ไปชูมือ
ไปชูมือเสมอ
โธ่66ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขนะครับ66เนี่ยมันก็หมายถึงสังขารนะครับ
ประธานไก่ชูมือ นี่
ชูมือนี่มีผู้แพ้ชนะด้วย
ชูตรงคู่ ครับนี่คือดวงวิญญาณของยุทธศักดิ์มารับรู้ด้วยนะน้องชายนะ
ใช่ครับ
คนวงการมวยมาหาน้องแล้วต้องมานะลูกนะ มีแต่คนรักยุทธศักดิ์นะครับอ้าวมอบเงินอีกอ้าว
ครับผมพี่ต้อยครับชู